ถือว่าหนังเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จมากมายแล้ว
ครับ
ก้าวต่อไป
ก็คราวนี้แหละคนรู้จักแล้วใช่ไหมมากลับมานางนาคกลับมาได้แล้ว
ลิ้นชักเปิดออกมา
เปิดเลยครับหยิบส่งให้คุณวิสุทธ์เลยครับบอกว่าผมต่อเรื่องนี้นะครับตอนนั้นยังเป็นเรื่องย่อ ผมต่อเรื่องนี้ครับเขาว่าเอาเลย
เอาคราวนี้ไม่ต้อง present เหรอพี่ไม่เตรียม
ไม่ ไม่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 
ไม่มีแล้วเหรอ หยิบแค่บทนี้เลย
ไม่
บอกนางนาค
ครับ แต่ชื่อนางนาคด้วยนะต้องบอกว่าต้องชื่อนี้นะ
ไม่ช็อกแล้วนะคราวนี้ไม่ช็อกแล้ว
ก็มันตอนนั้น75ล้านมันสูงที่สุดในบ็อกออฟฟิศแล้วฮะในยุคนั้นจากวันนั้นจากวันที่ยื่นเรื่องย่อแล้วก็พูดคุยกัน
โอ้ ใช่
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเราจะทำอะไร ก็กลับไป research นะฮะ2 ปีใช้เวลา research กับนางนาค2 ปี research ยันเข้าทรงอ่ะ ใครบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยใครบอกว่าเข้าทรงแม่นาคพระโขนงได้ในไปเลย
แล้วพี่ไปดูอะไรไปดูเขาเข้าทรงเงี้ยเหรอ
ไม่ไปดูเข้าทรงแล้วถามไง
ถามเขาด้วยอีก
ลูกเป็นผู้ชายผู้หญิง <laughs> แต่ก็ไปฮะก็ไปแล้วก็ไปห้องสมุดไม่ต้องห่วงเลยฮะห้องสมุดนี่อยู่ทุกวันเลย
ก็ไป อ่า อ่า
อะไรก็ตามที่มีคำว่าแม่นาคพระโขนงอยู่ในเล่มไหนก็ตามเนี่ยขอ
อืม
มันก็เลยได้เรื่องสมเด็จโตมา
อืม
ที่เป็นคนปราบนางนาค
ครับ
ได้เรื่องนางนาคห้อยหัวมาในหนังสืออาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชได้เรื่องก็เนี่ยก็ได้อย่างละนิดอย่างประโยคสองประโยคก็เอามาผูกในเรื่องเนี่ยเพราะอะไรที่มันน่าสนใจอย่างกรณีที่หม่อมคึกฤทธิ์ท่านบอกว่าท่านเขียนไว้ในบันทึกบอกว่า
อืม
แม่ไปวัดมหาบุตรและแม่ชี้ให้ดูรอยเท้า แม่นาคพระโขนงอยู่บน หลังคาศาลา
อืม
แปลว่าอะไร ถ้ามีรอยเท้าอย่างนี้แปลว่าเขาต้องห้อยหัวลงมาสิ
อืม
มันก็เกิดงานดีไซน์เกิดขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่าโหโคตรชอบเลย
อืม
โคตรชอบเลยอะไรแบบนี้ที่แบบว่าใช่ไหมฮะเพราะมัน แม้กระทั่งมันเป็นประโยคเดียวแต่ว่าเราได้งานดีไซน์เจ๋งๆหนึ่งอันเลย
อืม
เราก็ได้อันนี้ขึ้นมาซึ่งมันไม่เคยมีใครทำ
research 2 ปีถ่ายนานไหม
ถ่าย นางนาค60 คิว
60 คิว
ครับ60 คิวถ่าย
ทำเสร็จออกมาพี่ไปดำน้ำอีกไหมฮะ
ไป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 
พอจะออกฉายพี่ไปดำน้ำอีกแล้วเหรอ
ไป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 คือเลยนึกเอาเองว่ามันเป็นเคล็ดปะวะ
<laughs> เอาพี่ไปดำน้ำอีก
ไปแล้วครับอีก
แล้วพอกลับมา
กลับมา
คุณวิสุทธ์
ถึงฝั่งคุณวิสุทธ์โทรมาคุณอุ๋ย วันแรกแม่งได้7 ล้าน
เอาข่าวแล้ว4นี่7
7 ล้านเพราะพออาทิตย์เดียวเนี่ยนางนาคได้75 ล้านเท่ากับเรื่องแรกแล้วฉายอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว75 ล้าน
75 ล้านแล้วคือพออาทิตย์หนึ่งเรา คุณวิสุทธ์โทรมาเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันแซง249ไปแล้วอะไรแต่จำได้ไหมครับว่ารอบสื่อมวลชนสิ่งที่ผมทำคือผมแอบจุดธูปไม่มีใครรู้
เออ จุดธูป
จุดธูปในโรงหนัง แล้วก็จุดใหม่บางคนก็จะแบบได้กลิ่นธูปป่ะ
เพื่ออะไรพี่ <laughs>
บางคนแม่งก็ไม่ได้ไง
เออ
เฮ้ยกูไม่เห็นได้กินเลย
เออ
เฮ้ยชิวกูได้กินธูปคือมันมีเสียงอย่างเงี้ยกึมคำกึมคำกึมคำอยู่ตลอดเวลา
เออ อา เออ
แล้วบอกว่ามันก็เป็นทริกกี้ของเราอะที่แบบว่า
โอ้นี่พี่ทำโรงหนัง 4D ตั้งแต่สมัยก่อน <laughs> เอออย่างนั้นเลย
<laughs> มันก็เลยเป็นการพูดถึงแล้วแบบโอ้โหมันก็คนก็พูดกันกระหน่ำเนี่ยก็มีข่าวว่าแบบได้กินธูปอย่างงู้นอย่างงี้บอกกูจุดเองอะ
เออ อา เออ อ๋อพี่อุ๋ยจุดเอง
<laughs>
อืมโอ้โฮแล้วสุดท้าย นางนาคทำเงินไปกว่า น่าจะ 150
150 ล้านครับในกรุงเทพเหมือนเดิม